มันแบงค์เขียวๆต้องเอาแบงค์เหลือง
พอใจพอใจ
ม่วงม่วงไม่มีก็เหลืองเหลือง
ต่อไปเราจะป้วนแบงค์ที่
3,000เนาะ 3,000
อันนี้ลูกไข่เนี่ยตอนนี้เป็นลูก
น้องเดนิสพระอาจารย์
อ๋อ
ยัสเปอร์จะต่ออันนี้
ใหญ่เป็นบทจี
เอายัสเปอร์ต่อ500
500
สาธุ
จัส
พระอาจารย์บ่จือมันยืนห่าง
500
แต่เพิ่นอุ้มเด้อล่ะพระอาจารย์ตอนบ่อยู่
สาธุ
สาธุสาธุ
มีรูปแล้วกอดบางครั้งเลยตอน เออพระอาจารย์เพิ่นมีกอดบางครั้งที่มีรูปวิดีโอกับน้องโอ๊ตกับบางครั้งนั่นไหมอย่างตำลังเลยแต่
นี่200อาสาธุขอให้หายจากโรคาพยาธิทั้งหลายทั้งปวงให้สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนเด้อที่
สาธุ
กลับไปก็ให้นอนหลับฝันดี ก็ได้ยินข่าวเขาออกข่าวเขาบอกว่า ไอ้ที่คนจีนเขาไป
ยอดงามมาก
จ้างหนังไปฉายให้ผีดูนะ
ยอดทั้งหมดวันนี้นะคะ ต่อไปต่อมาได้ 4,060 โครน
สาธุ
โอ้
60
460
สามตัวตรงๆ 3 460
460 ไม่พลาดสักอย่าง
ไม่พลาด
460 460เอาเหอะ664 00
มีเบิ้ลด้วยทีนี้
4,460
จัปเปอร์ถ้าใส่อีก 2,000 อีกปีหน้าไม่เป็นไทยแล้ว
เอามานี่
ให้พระอาจารย์ตรงนี้ลูกสา
ธุ โมทนา อ้าวรับพรอีกทีหนึ่งนะพนม